สายตรงเซียนบอลมองมาจากมุมบน คู่แรกมองไปที่ทีมต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ เชื่อว่าชนะขาดได้ในเกมนัดนี้ฮะ คู่ต่อมามองไปที่ราคาสูงครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับบอร์นมัธ AFC ยิงรวมกันไม่น่าจะต่ำกว่า 3 ลูกครับ ส่วนคู่ที่ 3 เน้นนัวไปที่ทีมต่อนะฮอฟเฟนไฮม์นะครับ น่าจะบุกมาชนะได้ในเกมนัดนี้แม้ว่ามาในฐานะทีมเยือนก็ตามครับ คู่ที่ 4 มองไปที่ราคาสูงครับบาร์เซโลนาเจอกับทางฝั่งของเอลเช่นะครับ4ประตูต้องมาต้องได้ครับ ต้องมีอยู่แล้วนะคู่นี้ยิงประตูใส่กันเยอะอย่างแน่นอนครับก็เน้นนัวราคาสูงไปฮะ คู่ต่อมาคู่ที่ 5 นะครับ มองไปที่ทีมต่ออย่างเอซีมิลานครับ เล่นในบ้านในถิ่นน่าจะชนะได้ในเกมนัดนี้ และปิดท้ายกันด้วยคู่สุดท้ายมองไปที่ทีมรองอย่างเบรสนะครับเล่นในบ้านในถิ่นครับเจองานยากเหมือนกันนะต้อนรับลียงนะครับแต่ว่าได้ราคาภาษีของการเป็นเจ้าภาพเจ้าบ้านเข้ามาช่วยเสริมทำให้พวกเขามีโอกาสได้แต้มในคะแนนในเกมนัดนี้นะครับก็หนวดทีมรองไปฮะสรุปข้อมูลในคลิปนี้ ต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดราคาสูงแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับบอร์นมัธ AFC ต่อฮอฟเฟนไฮม์ราคาสูงระหว่างบาร์เซโลนาเจอกับเอลเช่ต่อเอซีมิลานและรองเบรสอร่อย ใครต้องการข้อมูลในช่วงเวลาที่ตลาดมันนิ่งมากกว่านี้นะฮะก็ไปเพิ่มเติมกันได้ครับในชุมชนสายตรงเซียนบอลนะครับสถิติตัวเลขโกหกใครไม่ได้ และนี่คือข้อมูลที่บอกไปในสไตล์เรา สายตรงเซียนบอล